สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ฮ้อนแห้งผมสิพานไปลาวพี่น้องเลย น้องมาหน้ากับล่าวันศุกร์เลย หมดละจังมือใดสิกลับมาพี่น้อง ตอนนี้รอแม่เพิ่นนั่น จำบัตรจำเบอร์อยู่ คนสวยเขาก็นั่งทางหน้าละแม่มาเนาะ สบายดีพี่น้องอ๋อวันนี้ก็สิไป ไปลาว สัมภาระ เอออันนี้เนี่ยขาดขาดบ่ได้เลยเนาะ มือถือเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นอยู่แม่เพิ่นกำลังจำบัตรจำเบอร์อยู่พี่น้องเออเอาไปไหนพร้อมแล้วบ่ <laughs> เออโอเค เอาพี่น้องวันนี้เขาก็มานั่งข้างนอก เออมีแต่รถตู้เลยพี่น้องมองเนาะ จอดเรียงกันอยู่พุ่นน่ะ เอาพี่น้อง นั่งถ่ารถอยู่นี่แหละ <laughs> นั่งม่วนเลย ซื้อแล้วแม่ <laughs> หวยก็ไล่ลายพี่น้องเลย <laughs> เออ ซื้อไปแล้ว นั่งรอรถไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเด้อพี่น้องเด้อข่าวของสัมภาระก็คือเห็นเนี่ยแหละ เต็มหมด แทบเต็ม คือมาจะมาได้ใส่หมวกงามใช่ปะ สนใจแล้วพี่น้องแล้วแต่
ให้อาบน้ำให้
อืม
คัดขี้ไคลให้ลาให้ขี้ไคลหลายๆมานำเช้า
อืมเด็กน้อยเขาเล่นเขาส้นเขามึน
จนแคนน้อยน้อยนี่แม่
พยายามจะไปนั่งเต่งเด้อ
แต่ย่านหักให้
<laughs> อีเลียนเลย ไม่ยังบัดนี้
มัดผมกันนะ ผมมันเห็ดตึกสิกตึกสิกตึกสิกตึกสึก
เสริมสวยแล้วพี่น้องว่ะเบิ่งปาก แค่ แค่ลิปสติกแดง เฮ็ดทรงผมใหม่
ไม่แม่เห็ดให้
อืม ว่าพี่น้องคันสิเว้านี่ก็ โดยสารนี่ก็ท่าสองชั่วโมงได้แล้วเด้
เอาตอนเขามารถเขาออกพอดี
อืม ตอนนั้นมารถออกพอดีแล้ว
อยู่เฉยๆ
เอ๊ะ นั่งรอนี่ล่ะมันมันบ่แดดก็จริงแต่ว่ามันนั่งเอาพี่น้องเพราะว่า มันบ่ล่มแหม เอาเฮียก็ซัดออกฟดๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อย่าไปกระโดดน้ำคลองตามเนาะที่มีแห้งเนาะ <laughs> คลองแบบอยู่เฮียนอ่อนน้อยแหมคลองแบบอยู่มหาไชเนาะ เลียนไปโดดตามลงกันนะโอ้คือสิมีแห้ง เย็นช่วยแล้วแล้ว
เจ้าเคยไปเล่น
อ่ะ เอาก็เคยไปกับพระเจ้าตะกี้เด้ เออ <laughs> ว้าพี่น้องมึงดู
ชื่อ
มันนี่เต็มเลย
อัดกระป๋อง
<laughs> อัดกระป๋องเลยมันนี่ ปลา <laughs> ปลาคือเดียงเลยแม่กับลูกเลย เอ
อัดกระป๋องเลย
ออัดกระป๋องพี่น้องเพราะว่ามันลอยชีวิตเลยในรถ <laughs> ไปปลอดภัยปลอดเหล้าหมดแล้วพี่น้องเลย
อืม
ไปพี่น้องเออหมองเคยขี่คู่มือ <laughs> ลาก่อนเมืองไทย เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> เพิ่งแม่น้ำพี่น้องไง น้ำขึ้นสูงขนาดเลยเนาะ เอาหอดฝั่งลาวแล้วพี่น้อง อันนี้คือฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งลาวแล้วลูก อ๋อน้ำอยู่ทางฝั่งลาวขึ้นสูงเนาะ แม่น้ำทางฝั่งลาวไหม ยังเล็กน้อยนะเด้อพี่น้อง อ่าขึ้นสูงครับ เดินพี่น้องอ๋อน้ำขึ้นน้ำพี่ขึ้นสูงแห้งเลย อ่าครับอลังการโอ้เฮ็ดถนนอันนี้ใหม่เลยแม่ อยู่ลาวจะเห็นบ่ ไปเฮ็ดคอนกรีตใหม่ไหม
ป้าพี่น้องโล่งโล่งจ้งเลยบาทนี่ นั่งรถไปคิวรถได้บาทนี่ นิ้วมาละหน่อย โล่งไหมพี่น้องไอ้บ่มีคนแล้วบัดนี้ จำบัตรแล้วเรียบร้อยก็มาขึ้นรถต่อเพื่อสิไปต่อรถไปบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าพี่น้องวันนี้ขอก็นั่งรถโดยสารหลังจากจำบัตรจำเบอร์เรียบร้อย ขอก็จะไปบขสได้มาที่นี่ ขอก็เลยเห็นเมืองลาวงามๆมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง อันนี้เมืองสวรรค์เด้อพี่น้องเลยเด้อ เมืองสวรรค์มันก็จะคล้ายๆเมืองมุกดาหารเน่าเนี่ยแหละ อืม ไอ้โรงเรียนบัด อืม อืม ศูนย์โตโยต้า ในเมืองมันก็เจริญเลยแหละพี่น้อง อืม
รักสี่รักหา
ให้จะไปบขสนำกัน ไปพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง บขส บขสสวรรค์ในเขต โอ้รถตู้ลายแต่ว่า อืม ร้านร้านขายของก็มี ให้พี่น้องเข้ามาที่ไหน อืม มันก็จะอ้อมไปพุ่นเลย
ต้องยืนถ่ารถอยู่ผมไม่นี่เด้อ
เออ
ต้องไปตลาดเนาะ
เออ
มันออกมาเขาจะยืนหลักรถเอา
เออ
มียืนอยู่ห่มไหมค่ะ
อืมพี่น้อง และ เราล่อข้ามไปไทยแล้วนั่น ให้พี่น้องทุกคนบ่เคยเห็นเนาะบ่เคยเห็นแล้วก็ บ่เป็นหยังเบิ่งได้คือเก่า อืมเออ ไป สิลงพี่น้องบัด ข้างล่างก็สามล้อ ถ่าอยู่พี่น้องบ่ล่ะ ไปสิไป คักแต่ว่า ที่พาค่อยไปถ่ายทางไหนเนาะนี่มันเนี่ยเนาะ
นี่แหละ
นี่นี่พ่อ
ถ่ายอยู่นี่นะรถมาเราไปย่างควักเอา
เอาไปอันซื้อซิมใส่ป่ะ
มันจังห่มเด้เดี๋ยวร้านค้า
เออ
เพิ่นพี่น้องเออเธอ
โอ้ยังเนี่ย
เอาลูกเจ้าคือเป็นลืบเป็นขบวนแท้
โอ้ ก็อยู่แล้วนางเอกหนังอ่ะ
เลย ต่อไปจะเป็นดาราน้อยเหรอ
เฮ็ดเองเป็นเองพี่น้องเลย
ต้องค้าขึ้นห่างแล้วเนาะ
หากันนางเองเป็นเลย
หมอหุงเข่าแล้วเนาะ
อืม
ถึงมาหน้าน้อยประเจิมให้เลยเนาะ
เออ มา
อืม
ถอยออกมาพี่เจ้ามาเลย รถเบิ่งไป
ก่อนเอ้ย
เออ
ถ่าลัดรถเด้อพี่น้องเด้อถ้าไปถ่ายอยู่ตลาดมันฮ้อน เลยถ่ายห่มห่มต้นดอกคูณนี่แหละ อืม
รถพอดีมานั่งอยู่ใต้ผมรถคนจอดนะเพิ่นก็เลยเอารถเพิ่นออกพอดีพี่น้อง
หรือไม่ก็ย่างข้ามไปถ่ายน้ำเล่าก็ได้
อยู่นี่มันเย็นเด้
อันอยู่นั่นก็ห่มเย็นนะฮะ ไปไปไปน้องกันไป
เออไปไป
อืม
ไปพี่น้อง หารถโดนหนุนก็ได้มาอยู่พี่น้อง ไปก็อยู่มองอัน อัน เขาเจ้าเอิ้นสามแยกอีหยังล่ะเขาก็บ่รู้ ก่อนที่ฮอดอันนี่เห็นบ่เนี่ย ถามเพิ่นชาวลาวเพิ่นก็สิรู้อยู่แต่ว่า ก็บ่รู้จักเด้อพี่น้อง สามแยกก่อนที่ฮอดบขสนะ ก็มีน้องคนหนึ่งที่ไปนำกันแล้วก็รอรถนำกัน ไปพี่น้องเฮา อ้าววันนี้มาตะลิตนเนาะบัดนี้ <laughs> นั่งอยู่ตะลิตนเลย
ค่ะ ค่ะรถโดยสารพี่น้องเอ้ย
เออ เอออันนี้มันดอกแท้บ่นี่มันดอกไม้แท้หรือของปลอมมันเนี่ยของแท้เนาะ
ของแท้จ้า
เอองามๆพี่น้อง มันนี่มานั่งถ่ายอยู่หน้าบขสพี่น้องเพราะว่า
โอ
น้องมนต์ว่ากัน้ไปคิวรถน่ะมันฮ้อนแห้ง
ย
ก็เลยมาดังอยู่ใต้ตึกอีหยังบุนี่ตึกบางใหญ่พี่น้อง ตึกห่างสรรพสินค้าเก่าบ่
ฮ้อนอะไรนะ ทำไปถ่ายอยู่คุณละ
เออ
ใครเนี่ย
คันแม่นเกิดว่าเฮาเมารถไปมันก็แพงเนาะ
เดี๋ยวมา จะโทรให้นะบ๊อบ
อ๋อเออเอออ้ายเพิ่นนั่นเฮ็ดงานร่วมกันนะเพิ่นเข้าใจกันมีผู้โดยสารแล้วก็สิเฝ้าเอิ้นคนมาเอา
เขาจะออกเลยบ่อ่านหรืออะไร เอามาเลยบะโอ้ย เดี๋ยวโทรหา
อืม อันอันนี้เนี่ยฮ้อนเด้อพี่น้องบ่ค่อยพอใจปานใดเด้อเด้อเด้อ
<laughs>
<laughs> ปกติอันพอ
บ่บ่ฮ้อนดอกเหือบ่ออกแต่เหือออกมันโวยวายแล้ว
แบบเออ แมน วันนี้ว่าเพิ่นเออเมื่อกี้โดยสารมันก็อยากแบบ อยากว่าจะงุดงิดอยู่นะแบบแบบบ่ได้ดังใจอะนะ
คุณนายอะ
แต่คุณนาย
คุณนายตัวน้อยตัวใหญ่
เออ
คุณนายตกกระเป๋าแหละ
เออ นั่งนี่ขาคือนางตลอดเสียผู้ใดสอน <laughs> ก็ก็งงตรงนี้ล่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้ก่อน เออของแท้ป่ะเนี่ยพี่น้อง โอ้ของแท้เลยเด้ ดอกอีหยังบุเขาบ่จักซื้อมัน งามได้เนาะ ถ้าแม่นเกิด แม่นว่า โอ้รักษาได้เลย
เออก็ทูกันเลย
โอ้มันอายแล้วเสียแล้วก็เข้ากันกับอันนี้นะ <laughs> เมียนของแท้มันเนาะไอ้เนาะงามเนาะ มันปลูกประดับนานตึกเพิ่นพี่น้อง เอานี่เพิ่นน่ะ เอ้ย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอมาฮอดฟังเล่าวแล้วพอดีน้องมาหน้าเรา น้องมนต์เราล่าเลยได้ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นำมาหน้า อะไรพากันมาในได้ไอ้เราเบิกขันเราโดยสารมาแล้วไปที่ไปก่อนเด้อพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้ไอ้ล่าไปก่อนวันนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวไปพ้อกันในรถโดยสารนี่จะค่ำ ไปไปมาแล้วมามน อันนี้น้องที่คอยว่าเพิ่นกระทายให้กันคอยบ่อยากถ่ายติดน้องเขาคักกันนะก็เลยขึ้นมาพี่ไปไปเฮากันไปไปไป
เอาอ้าย เอาดัง